นับเป็นเวลาร่วม2 เดือนแล้ว ที่ผมใช้ชีวิตอยู่ที่หมู่บ้านอ่าวคลามอำเภอสวีจังหวัดชุมพร ได้พบปะผู้คนที่แตกต่างหลากหลาย ได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ มีใครเป็นเหมือนผมไหมครับ เวลาผมอยู่กับผู้คนเยอะๆ ผมอยู่ได้ประเดี๋ยวประดาว แต่ถ้าผมอยู่กับธรรมชาติ แม้แต่อยู่คนเดียว ผมก็อยู่ได้ ทั้งวัน
ถ้าโตขึ้นน่ะอเนกอยากเป็นคนขับเรือคนหาปลาแบบพ่อไหมลูก
ผมอยากไปเป็น
เนก อยากเป็นทหารเนี่ยลูก แล้วใครจะช่วยพ่อหาปลาออกเรือล่ะ
เวลา ที่ผมไปงานศพ เขาก็จะชอบอวยพร ให้คนตายไปที่ชอบที่ชอบ สำหรับผมแล้ว ที่ผมชอบ ผมขอไป ตอนที่ยังไม่ตาย ชีวิตที่เกิดมาบนโลกนี้ สวยงามยิ่งนัก อยู่ที่มุมมองของแต่ละคน ถ้าคิดว่ามันทุกข์มันก็ทุกข์ ถ้าคิดว่า มันมีความสุข มันก็มีความสุข
เขาเรียกว่าหอยอะไรนะ
หอยเสียบที่เขาดองน้ำปลาขาย
หอยเสียบที่ดองน้ำปลาตัวใหญ่สุดมันเท่านี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เอาแค่นี้เองเหรอ
อันนี้เลย นี่ค่ะใหญ่แล้ว
เดี๋ยวละ เขาหากันอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าเจอบอกผมหน่อยนะ มันจะอยู่อย่างนี้อ๋อเอาอย่างนี้นะ
แต่ในมุมมองของผมแล้ว ชีวิตคือการเดินทางที่ไม่รู้จบ มีสุขมีทุกข์ปะปน อยู่ที่ว่าเราจะ ให้ความสำคัญหรือว่า ไปให้ค่า ไปโฟกัสกับความรู้สึกใด ไม่มีใครที่เกิดมาแล้ว ก็มีแต่ความทุกข์อย่างเดียว และก็ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วมีแต่ความสุขอย่างเดียว เวลาที่ใครมีความทุกข์ ก็ให้พึงระลึกเสมอไว้ว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และเวลาที่ใครมีความสุข ก็ต้องเตือนใจตัวเองไว้ตลอดเวลาว่า เดี๋ยวสุขก็ผ่านไป เรามาถ่ายภาพมุมสูงที่หาดลกกำ ซึ่งอยู่ห่างจาก หาดลกแพะประมาณ 1 กิโลเมตร และต่อจากนี้เราก็จะเดินทาง ไปที่หมู่บ้านชาวประมงอ่าวคลาม ประมาณ 2 กิโลเมตรจากหาดลกกำก็ถึงหมู่บ้านชาวประมงอ่าวคลาม
โอ้โห ว้าว สวยจังเลย
เต็กไปช่วยเขา ไปกับหลังครับ
คืนนั้นผมต้องนอนค้างคืน ที่หมู่บ้านชาวประมงอ่าวคลาม และ ตี 4ผมก็ตื่นไป ตกปลาหมึก
ไรหมึกอะ
เอายัง
โอ้เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหปลาอะไรพี่เนี่ย
ปลาเนี่ยมันกินหมึกที่หมึกมันไม่ค่อยกล้ากินเบ็ดอะ
อ๋อปลานี่มันมากินหมึก
ปลาสาก
ปลาสากฮะ
ปลาคมนะพี่ติ๊กไม่ใช่ของเล่นนะ
ปลา
ตกปลาหมึกเสร็จประมาณ 7 โมงเช้าผมก็เอาเรือกับพี่นัน ไปลากแพ ช่วยพี่นุ เพื่อลากแพที่ สำหรับไว้ให้นักท่องเที่ยวไปตกหมึกทั้งคืน
มองเซ็ตไม่ยังมีไว้
กลับที่หมู่บ้านอ่าวคลาม
อยากเอาหลอดไฟออก ใช่ มันมืดอะว้าว
โอ้พระอาทิตย์สวยจังเลย นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าสวยที่สุดเลยครับ
เป็นไงพี่แผงแรกผลงาน
ติดแต่ปลาไม่มี
กินแต่ปลาไม่มีกุ้งเลย อดไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา
ไม่รู้วันไหนได้อะ มันต้องมีวันได้
มันต้องมีวันได้
เรามีคลิปใหม่ออกทุกอาทิตย์ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ